วันแรกที่รู้ว่าได้เข้ามาร้องเพลงกับพี่ๆแกรนด์เอ็กซ์นะครับตื่นเต้นมากเลยแล้วก็โอ้จะทําตัวให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าพี่แดงบอกว่าถ้าเกิดโอ้ทำตัวไม่ดีเขาจะไม่ให้โอ้ร้องเพลงอีกแล้วถ้าเกิดโอ้ทำอะไรผิดไปนะครับก็ช่วยบอกกันด้วยขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆทุกคน ช่วยกันเขียนช่วยกันเตือนมานะครับโอจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับเพลงที่จะร้องต่อไปนี้ขอมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆทุกๆคนเลยนะครับชื่อเพลงอุทิศให้หรือ devoted to you ครับ ุณครับ